ครับ ดริปเวียดนามก็ต้องใจเย็นๆหน่อยเพราะว่า นะครับก็เอากาแฟใส่ลงในดริปเวียดนามได้เลยง่ายๆครับเดี๋ยวรอน้ำเดือดสักครู่โอเค โอ้โหครีมมาจัดเต็มครับ เช้านี้ สวัสดีชาวโซเชียลได้เวลากาแฟกันครับหัวกลมชงกาแฟครับ สวัสดี เช้าวันที่สิบหกมีนา สองห้าหกหกครับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีถูกหวยดันนะครับ โอเคครับหัวกลมเรามาดริปกาแฟกันดีกว่าเช้านี้เราใช้กาแฟของลองเลยนะครับอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยแล้วก็ผมใช้ดริปของเวียดนาม นะครับ โอเคผมต้มน้ำใบเอิ๊กอาร์กรอแล้วเรามาตวงกาแฟกันครับ โอเค กาแฟของอ่าลองเลยเช้านี้นะครับเป็นเป็น dark roast นะครับ กาแฟวิสาหกิจชุมชนของอำเภอนาแห้ว นะครับ บดกาแฟเลยครับ สักครู่นะครับ ได้กาแฟไปแล้วนะครับก็เอากาแฟ ใส่ลงในดริปเวียดนามได้เลยง่ายๆครับเดี๋ยวเรารอน้ำเอิ๊กอาร์กเดือดสักครู่โอเค น้ำเอิ๊กอาร์กเดือดแล้วนะครับได้ที่ร้อยองศาพอดี สักครู่นะครับโอเคบูมกาแฟกันนะครับ กาแฟชุ่มฉ่ำสัก สามสิบวิ สักครู่ครับ โอเค น้ำหนึ่งนะครับ โอ้โหครีมมาจัดเต็มครับ เช้านี้ ถ้าใช้ดริปเวียดนามนะครับผมก็จะ กวนกาแฟไว้สักครึ่งแก้ว โอเคครับสักครู่ไปทานกาแฟกันครับโอเคครับน้ำสุดท้ายกันนะครับดริปเวียดนามก็ต้องใจเย็นๆหน่อยเพราะว่า รูเขาไม่ค่อยใหญ่มากนะครับมันจะค่อยๆลง โอเคครับหัวกลมชงกาแฟ กาแฟลองเลย นาแห้วน้ำเอิร์กอาร์กและดริปเวียดนามพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ เก๊กนะครับ สวัสดีครับ